เอาละมันถึงเวลาที่ฉันน่าจะต้องมีร่างกายกลับคืนมาแล้วสินะ ช่างมันละกัน งั้นแผนที่ฉันจะทำแล้วก็ หลังจากนี้ ฉันจะถล่มจักรวาลนี้ให้ราบคาบไปเลย <laughs> ทุกอย่างเตรียมพร้อมเสร็จแล้ว ที่เหลือก็แค่รอเวลาพลัง 50% ของฉัน มันเหลือเฟือที่จะจัดการจักรวาลนี้และจักรวาลต่างๆ ได้ง่ายเลยละ ดูเหมือนว่ามันจะได้เวลาแล้วสินะ เอาล่ะ เกิดใหม่ได้เลย ร่างกายของฉัน <laughs> นี่ที่สุด ฉันก็ได้ร่างกายกลับคืนมาสักที เอาล่ะ ถ้าใส่ชุดนี้ไปแล้วก็คนอื่นอาจจะจำได้ก็ได้ เพราะฉะนั้นขอไปเปลี่ยนชุดหน่อยละกันนะ แล้วก็อาวุธของฉัน เครียวสุดที่รัก ฉันกำลังจะไปรับแล้วนะ และในเมื่อจักรวาลนี้โดนทำลายไปแล้ว ฉันก็จะพาเพื่อนทั้งสองคนของฉัน ไปยังจักรวาลอีกจักรวาลหนึ่งที่สงบสุข และไม่มีการต่อสู้ ฉันจะทำให้ทุกจักรวาลไร้ความกลัว และเมื่อใดที่มีการต่อสู้เกิดขึ้น จักรวาลนั้นจะเป็นจักรวาลที่ฉันจะลบมันทิ้ง ไงอาวุธที่รักของฉัน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ แกยังอยู่สภาพดีอยู่เลยมาพลังส่วนใหญ่ของฉันก็อยู่กับแกหมดนี่แหละ ถ้าเกิดฉันไม่มีแกฉันก็เป็นได้แค่ไอ้ไก่คนนึงแหละนะ เพราะฉะนั้นเราไปทำลายทุกอย่าง และทำให้เพื่อนของเรานั้นมีความสุขกันดีกว่า ถึงแม้ฉันจะต้องรับบทเป็นคนชั่วก็ตาม แต่มันก็คุ้มค่าสำหรับการที่ทำให้เพื่อนของฉันได้มีความสุข <laughs> และก็ตัวปัญหาตัวที่แรกของมัน ก็น่าจะเป็นไอ้อัพแล้วสินะ ฉันก็แค่ไปเด็ดหัวมันมา แต่ในเมื่อฉันมีพลังมากแล้วตอนนี้ ฉันก็น่าจะฆ่ามัน หรือไม่ก็จับมัน แล้วก็ขโมยร่างกายหรือพลังของมันเหมือนดังที่มันนั้นทำกับฉัน เอาล่ะทีนี้ก็แค่คลายผนึก ฉันก็จะได้เคลียวสุดที่รักของฉันกลับคืนมา ครั้งนี้ ฉันจะไม่ปล่อยแกไป ฉันจะไม่ผนึกแกอีกแล้วล่ะ ไอ้เพื่อนยากของฉัน เราไปสนุกกันดีกว่า ไปละเลงเลือด ให้เต็มจักรวาลนี้ไปเลย เอาให้ไม่เหลือพื้นที่ให้ยืน ที่ใสสะอาด ฉันจะเก็บมันให้หมด เด็ดหัวพวกมัน และฉันจะทำลายมันทิ้ง และก็ ฆ่ามัน ฆ่า แล้วก็ฆ่า ฆ่าอย่างเดียว และหลังจากนั้นก็โชว์ให้พวกมันรู้ว่าความน่ากลัวที่แท้จริงมันเป็นยังไง ฉัน จะทำให้พวกมันต้องกลัวไปจนวันตาย แล้วก็เด็ดหัวพวกมันทีละคนทีละคน ใครที่ต่อต้านหรือทำร้ายเพื่อนของฉัน ฉันก็จะฆ่ามันทิ้งไปเลย <laughs> มา เป็นการที่ทำแล้ว เป็นการเป็นงานจริงๆเลยนะ แผนของฉัน ฉันจะเป็นคนชั่วให้ดังใจ ฉันจะทำให้ฉัน ดูเป็นคนชั่วให้มากที่สุด มากที่สุด แล้วก็เผยธาตุแท้ของพวกมันออกมาแล้วพวกมันจะกลัวหรือมีพลังเยอะ นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันชอบ <laughs> ผนึกคายแล้วสินะ ไอ้เพื่อนยากเอ๋ย เจ้า จะได้ออกไปเป็นอิสระแล้ว ฉันจะใช้เจ้าในการละเลงเลือดของพวกมัน เอาล่ะ ไปกันดีกว่า อยู่ที่นี่นานเกินไปไม่ได้ แกนี่มัน กระจอกสิ้นดี ไม่ขนามือฉันเหมือนกับไอ้บอสเลยนะเนี่ย เพียงแค่ออกแรงเบาๆ ก็สามารถเด็ดหัวพวกนี้ได้แล้ว มา พลังไอ้บอสเนี่ยก็ไม่ได้กากากนี่หว่า จะเอาเรื่องเลยทีเดียว งั้นก็ขอใช้พลังนี้ในการฝึกหน่อยละกันนะ มาทำไมฉันยิ้มได้ตลอดเลยนะเนี่ย ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเลยว่าแกนะจะโหดร้ายขนาดนี้ ฉันล่ะเริ่มชอบแล้วสิ เอาละเรามาลองไปชันพลังกันสักนิดหนึ่งดูไหมล่ะพวก เอาแบบตายไปข้างหนึ่งกันเลยไง มันคงจะเป็นอะไรที่เจ๋งน่าดูเลยนะ ถ้าเกิดแกตายไป แล้วร่างกายแกยังอยู่ครบน่ะ มันต้องสนุกแน่ๆเลยพวก งั้นเราจะมัวรอช้าอะไรล่ะ มาสู้กันสักตั้งมา ที่รักของฉัน นี่นายสงสัยไหมว่าทำไมไอ้บอสมันหายไปนานจังเลย ฉันรู้สึกเริ่มสงสัยมันแล้วสิ ปกติมันไม่ได้หายไปนานแบบนี้นะ
อย่าไปใส่ใจมันเลย มันก็เป็นแบบนี้แหละ แต่เราควรจะสนใจกับมิติที่ฉีกขาดตรงนี้มากกว่านะ
มันคือการฉีกของมิติสินะ แต่ทำไมรูปทรงของมันเหมือนการโดนตัดยังไงก็ไม่รู้สิ